สวัสดีจ้า มาจ้า มากินข้าวนำไก่จ้ะ มาพบมาพ้อกับนางไก่คือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิเป็น <laughs> พิเศษแน่ มื้อนี้คุณนายแม่มาหาจ้ะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้คุณนายแม่มาวันเกิดเขา
<laughs> วันเกิด
มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งแม่
เฒ่าแล้วก็เกิด เบิ่ง
เฒ่าแล้วเราก็อยากเกิดคือเก่า
ซอยจุ๊เด้อพี่น้อง
มีซอยจุ๊ แล้วก็มีเมี่ยงจ้ะ เบิ่ง เบิ่งแม่หอมสิกัด เบิ่งแม่หอมสิกิน
มีเมี่ยงปลา มีก้อยเนื้อจ้ะ ซอยจุ๊เนื้อ ตำบักหุ่ง ข้าวเหนียว ว้าว สายฝอ
ขาดบ่ได้คือสายฝอจ้า
ขนมเส้น เบิ่งพุ้นน่ะพี่น้อง ผัก ผักไก่ เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
มาจ้า มากินนำกัน
มาจ้า
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่ม <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
มา
มาจ้า มา Happy Birthday แม่คุณนายไก่จ้า รวยรวยรวย
สาธุ
รวยแล้วก็รวยอีก รวยอีกแล้วก็รวยอีก
ตอนนี้มีตั้งแต่ไก่กับแม่แล้วจ้ะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะยังบ่ถึงบ่าย 2 เพราะว่าหยัง เฮ็ดกับข้าวไปนำ ก็ดื่มไปนำ ก็ <laughs> เมาไปนำ ก็เลยกินกัน กินกันจั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าของลูกของสามีบ่ทันได้เฮ็ด เฮ็ดแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้นั่นจ้ะ ลูกสาวบ่ทันได้เลิกงาน อันนี้คือเฮ็ดไปนำกินไปนำเรื่อยๆ แม่กับลูก เฮ็ดไปนำ
ปาร์ตี้ใหญ่อลังการงานสร้าง
สองคน
สองคน
เดี๋ยวแขกมาตามมาทีหลัง เพราะว่าหยังอยู่นี่ก็มีกันแค่นี้เนาะจ้ะ
ของดีๆ เจ้าภาพกินก่อน แขกมาเลี้ยงเขาเถอะ
เพราะว่ายังมื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะ หมู่พวกจั่งซี้ คนอื่นเขาก็เฮ็ดงานกันจั่งซี้ นางไก่กับแม่ก็คือเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แล้วก็คือเฮ็ดจั่งซี้ก็กินกันก่อน อาหารฝรั่งจั่งซี้ก็สิกินทีหลัง เฮ็ดให้ลูกให้สามี เพราะว่ามีกันแค่นี้เนาะ บ่คือเมืองไทยเฮา ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้องหลาย
ลุงป้าน้าอา อันนี้ก็มีก็ดี ไก่โชคดีที่ว่าไก่มีแม่อยู่นี่ พอได้นั่น หมู่พวกก็อยู่ไกล
ลูกเขยก็ตื่นขึ้นตี 5 6 โมงแล้วก็ไปแล้ว
ตอนนี้ก็
บ่
บ่ทันได้กลับมาจากเฮ็ดงานอยู่ สามีนั่นแต่ว่าเมียกับแม่เฒ่าเมาแล้ว
เออ
<laughs> ลูกสาวก็บ่ทันได้เลิกงานเด้อพี่น้อง เออ เลิกไอ้โรงเรียน ปาดมึง พุ้น เบิ่งเนื้อ
ไม่ยอมกินนำบ่เป็น ลองชิมมึงดู ลองเฮ็ดดู
นี่ล่ะครั้งแรกของไก่ ไก่เห็นช่องอื่นเพิ่นกิน คือเป็นตาแซ่บแท้ ลองเบิ่งกันนะ เนื้ออยู่นี่แฮ่งสดๆ เนาะจ้ะ
โอ้ เนื้ออยู่นี่บ่มีอันนั้นคือบ้านเฮาหรอก
มาจ้ะ มากินนำกัน
ลองดู เป็นไง แม่หอมถามว่าเป็นไงว่าซั่น แซ่บเดียว
แซ่บคือเฮาของก็อยาก
เชื่อ
ก็อันเดียวกันทั้งไทยบ้านนี่เฮา
อันเดียวกัน แม่หอมกินบ่เป็น
ผักอยู่เอา
อ๋อ จะมาคือแซ่บจริงๆ อ่ะ นี่หอมกับแซ่บของแม่หอมนี่แหละว่า
ผัก ผัก
เนาะ
ปลา ปลานิลพี่น้อง พุ้นน่ะ
อันนี้ตัวบักใหญ่
สองตัว ขนมเส้น
เส้นเนาะ ปาด เบิ่งปลาเราแห้ง แห้งจนติดไม้ <laughs> เบิ่งแต่เนื้อปลาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่เนื้อปลา
มาจาก
แม่หอมมันมากินพุงเนี่ย
ผักชี ผักชีอยู่ข้างล่างนั้นยาย เนี่ย คุณน่ะ ผักชีนะ
มากล้องก่อนนะ
หวานแซ่บแท้
แซ่บขนาด กินช้า
ปัง วันจันทร์ลูกชายแกสิมา มันส่ง
ยายก็สิมาคือกันล่ะ
มาให้ของขวัญ แม่เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นเฮ็ดงาน
โอ้ย บ่เห็นลาวโดนแล้วลูก
แม่
หลานก็ได้ บ่ได้เห็นโดนแล้ว หลานก็ได้
มื้อนี้เฮ็ดงาน
มื้อลาวเฮ็ดงาน โอ้ย
วันจันทร์จั่งสิเลิกงาน 5 โมง ให้ป้าป้าไปรับ
เออ
จั่งสิได้มา
เอามาหาแม่ หาแม่หายาย
จะกินหลายข้าวอันน่ะ กินมาจนเฒ่าแล้ว กิน
ไม่ได้เฒ่าแล้ว ไม่ได้เฒ่า หลายๆ แค่เขาอึ้งยืน
จั่งซี้ล่ะจ้ะ พี่น้องอยู่ต่างประเทศ
ต่างประเทศมีนำกันแค่จั่งซี้
โชคดี มีแม่อยู่นำ มีครอบครัว มีหยัง แม่ก็ว่าใกล้สิย่างมาเอาอยู่
แม่เหรอ แม่เหรอ
อ้าย ย่างไปก็ลืม ย่างไปก็ลืมแหม ก็คือ แกได้บอกแม่บ่ฮู้ว่าแกสิเอาหยัง
แม่เหรอ แม่เหรอ แกงมาเบิ่ง
ย่างมาเองก็ลืมเอง ใส่กาก จง
พ่อกับผมพากันย่างกุ้ง โอ้ บ่หนี บ่หนีเว้ย บ่หนี
เด้ เด้
บ่หนี เอาก็บ่เห็นบัดนี้ หันกำลังมา คืนพอดี
นี่พี่น้อง อันมื้อนี้ก็สิเป็นยากๆ แน่นะจ้า อันจั่งซั้นก็แค่นี้ก่อนเด้อ มื้อนี้ เพราะว่าหยัง วันเกิดไก่ ไก่ก็สิรับแขกแล้ว เดี๋ยวมาพ้อคลิปกินกันต่อไปเด้อจ้ะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แขกก็แฮงหลาย
บ๊ายบายจ้า